ค่ะท่านผู้ชม ฝนตกค่ะ โอ้ย น้ำท่วมค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์ไปจอกำแพงค่ะ ป๊าดตกแห้งค่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมทางหน้าบ้านค่ะ ท่วมแล้ว โอ้ค่ะ ตกแห้งค่ะแห้งเนี่ย เย็นสบายแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า กำแพงเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลังบ้านค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะป๊าดค่ะท่านผู้ชมพายุเข้า
<laughs> เป็นยังไงน้ำเสียบานเนี่ย
ค่ะ แม่นหยังล่ะค่ะบ้านนี้
สาดลงมาเรียน เปียกหมด
แต่ว่าก็ได้รู้แล้วว่าฝนมันสิมาทางใดผาทางใด
ครับ
เฮาสิได้ซื้อแนวกัน
เนียน
ค่ะ
ผ้าใบ
สร้างว่า อ่าสร้างเฮ็ดเฮียนว่าฝน มันมาบ่บ่แม่นคือจั่งอั่นยามหนาวยามร้อนเดะมันมาเป็นช่วงเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
อันเพิ่นว่าให้เฮาว่า ฝนผาเขานี่นะ
อ่า
มันบ่ได้มาทุกมื้อ โอ้ค่ะท่านผู้ชม เต็มเต็ม
ครับ เต็มเต็ม
<laughs>
วันนี้ครับ บรรยากาศฝนตกเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ระวังมื่น น้ำท่วมเฮียนน้ำเชี่ยเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะน้ำท่วมเลย พอดีได้ล้างพื้นเนาะ
แม่น
ค่ะ
ไหลมา ร่วมกันที่นี่เมื่อไหลลงทง
ค่ะ น้ำท่วมเพราะว่า หม้องนี้ก็สิใส่ผ้าใบเนาะ
ครับ
กันฝนค่ะ ลมแห้งป๊าดน้ำท่วม
ทางเหยียบได้หรอผม
เหยียบได้แล้วเพิ่นว่า ย่างมาได้แล้ว แต่ว่าบันไดห้ามไป ค่ะ เก่ามาเชียไปจอกำแพงเอ้าต้นหมากกันนั่นแหม
อ่าเดี๋ยวเขาไปทำ ตรงทางลงพี่น้องเนาะ
โอ้ย
น้ำ ไหล ลง ออกก็ท่านออกคุณเลย
ป๊าดค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่ หม้องนี้ สร้างว่าเจ้าคือจอบ่ไหลลงคือพ่อใหญ่
นั่นเลย
พ่อใหญ่สิรั่วๆเลยเด้
ลงแล้วมันมีก้อนหินต้องค่อยไปเอาออกเลยก้อนหินไปอุด เริ่มลงแล้วเรียกไดเรียกไกล
อ
ลงไปืเลยครับ
ม
ตรงหน้า นี่ละที่น้ำเชี่ยอยากจะเห็นบรรยากาศคือว่าน้ำจะต้องแค่ภาพอยู่ให้หน้าเนาะ
ท่านได้เก็บ ป๊าดเท่านี้มันต้องจอหม้องนี้ซอยมันอีกดินี่ โอ้ยสิพังแล้วท่านได้พ่อปี
เสียงหันเรียกไกล เป็นไงนี่มองนี่
เพิ่นว่าอันอันนี้ถูกน้ำยิ่งดี
อืม
เดี๋ยวเราก็เอานี่มาขังหม้องนี้แล้วเพราะว่าเราปล่อยโล่งเนาะ
เนี่ย ค่อยวัดระยะตัวใด
ค่ะท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศน้ำท่วม
ฮะ
<laughs> มาฝากพี่น้อง
มือใดมือใดยังจมอยู่เนาะว่าแหง
ค่ะ
มาแล้วครับพี่น้อง
กำแพงสิไปเมื่อใดเนาะบ้านนี้ เถียงหน้าเนาะน้ำรั่วๆรั่วอยู่
อยากติดท้ายอยู่ครับผม
พูดน่ะ มันไปบ่ได้หมองนี้
ไปนี่
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเอ้ามื้อนี้ เลข เอ่อกะมาจากแมซี่แล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำเสีย ไปตามแนวทางเลขแมซี่ที่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาเด้อค่ะเอ่อเพิ่นอยู่สกล แมซี่อยู่ถ้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นว่าเลขเพิ่นแม่น อ่าฟังจาก แม่ เอฟ ซี เพิ่นบอกมาเด้อค่ะเลขเพิ่นแม่นบาดนี้ น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ได้โทษ ถามแม่เพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นแม่นอีหลีค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ซี่น้ำเชียกะ ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่น อ่ามอบแนวทางให้น้ำเชียส่งให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ เลขนางเอาเด้อค่ะกับเลขนิมิตค่ะท่านผู้ชมเลขนางเอากับเลขฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นบอกว่า เลขลางเพิ่นสิได้ต้องงวดค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่ซี่น้ำเชียกะขอขอบพระคุณแม่ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม
เอา ตกหนักอีหลีครับที่นี่ครับผม
เนาะ แม่เพิ่นบอกว่า เลขอ่าเพิ่นสิได้ต้องงวดก็คือเลขลางเนาะ
แมนครับผม
ค่ะเลขบนเพิ่นสิได้มือใกล้ออกค่ะ
ครับ
เพิ่นฝันว่าจั่งใดเฒ่าต้องงวด
ครับที่ได้คุยกับแม่ครับพี่น้องเนาะ สัมผัสกับแม่คือว่าเพิ่นบ่ได้ให้ออกคลิปครับผมเพิ่นให้ อ่าให้นำเสนอเอา แม่เพิ่นว่าเพิ่นนิมิตเห็นผู้หญิงออกลูกครับผม ผู้หญิงคลอดลูกครับพี่น้องเนาะ
เพิ่นเอ่อ ฝันว่าผู้หญิงมาคลอดลูกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เลยตีมาแบบนี้แล้วค่ะนี่ เจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ ตัดออกมาก็คือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งสี่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักแห้งก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะเลขลางเด้อเพิ่นว่าค่ะกันบนนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าใกล้มือแม่สิบอกอีกเลขบน ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมักน้ำบอเลขเพิ่นมากับสายฝน ค่ะเลขมากับสายฝนเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่ชีสกลครับผม
ค่ะเพิ่นอยู่ถ้ำเนาะ
เมียน วัดถ้ำ
ซื้อซื้อหม่องถ้ำเพิ่นม่วนม่วนค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าสงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเว้าประวัติพี่น้องได้ยินเสียงน้ำเชี่ยอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็อยากเว้าแข่งฝน
ครับผม
<laughs> ดีใจฝนตกแต่ว่าเบิ่งเนี่ย ก็ บัดนี้
คอยหาวิธีเอา
เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเลขเพิ่นเดินดีเข้าดีเทิงฝันเทิงนั่งเอาค่ะแล้วก็ เอ่อเพิ่นว่าแต่ก่อนพุ่นน่ะ มีญาติโยมเพิ่นเข้ามามาเอาเลข ก็ได้ทะเลาะวิวาทกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแย่ง
ครับ
แย่งกันข่อยมาก่อนเจ้ามาก่อนเจ้าบ่ต้องมาเอาเจ้าเอาข่อยเอาเพิ่นเว้าให้ฟังจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมบ้านนี้เพิ่นก็ บ่ให้อีกเลยค่ะเพิ่นไล่หนีเลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นบ่ให้อีก บ้านนี้
เป็นเป็นญาติโยมธรรมดาได้ครับผมเป็นลูกศิษย์เพิ่น
แม่น ค่ะ ที่ที่เขาเจ้าแนะนำเฮามาจังซี่ล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยแนะนำเฮา
แม่น
บัดนี้เก่ามาเชียร์ก็เลยโทรไปหาแม่เพิ่นเพิ่นก็บอกเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบกราบขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
ครับ
เอามาเบิ่งอีกรอบค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
นิมิตนิมิตต่องวดจะเป็นเลขล่างครับผมส่วนมาก ครับ สี่หนึ่งเจ็ดตัดเล่นครับผมเน้นล่างกันบน
ค่ะ
ครับ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมมองได้ฝนตกแน่ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิป บอกแน่เด้อค่ะคันมองได้บ่ตกกะไปตกหาเพิ่นแน่เด้อค่ะพี่ประกายเพิ่นเองฮ้อนอยู่เพิ่นว่า
ครับ
พี่ประกายอยู่ภาคใต้เนาะ
แม่น
ค่ะไปตกน้ำพี่ประกายแน่เด้อฝนเลย ทั่วฟ้าเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ